แนะนำคณาจารย์ประจำ สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ท่านที่ 1 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญยวัฒน์ บุญทวงศ์ ท่านที่ 2 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยิ่งศักดิ์คชโคตร ท่านที่ 3 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุเทนวัชรชิโนรส ท่านที่ 4 อาจารย์กันตพงศ์ จุลราช ท่านที่ 5 ดรวีรนุชแย้มยิ้ม ท่านที่ 6 อาจารย์พัฒน์ ศาสิน ท่านที่ 7 อาจารย์พีรพัฒน์ฉัตรพิบูลภูเวียง ห้าวเหิม ท่านที่ 8 อาจารย์เศรษฐศาสตร์วัดตรศก อำนวยการสร้างโดย สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มาเป็นครูสังคมกันนะครับ